สวัสดีครับก็พบกับผมนายตอตะวันคามอีกแล้วนะครับ วันนี้ นี่ มันจะมาเล่น เกมนะครับ Blade&Soul Mobile นะครับ โดยใช้มือถือ Realme XT เล่นนะครับผม มาดูกันว่าสเปค ของ Realme XT มันจะเล่นเกมนี้ได้ไหลลื่น และภาพสวยขนาดไหนนะครับผม ก็ไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับนี่คือภาพที่ อยู่ในเกมครับที่เราเล่น เราสามารถเล่นแบบออโต้ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ผม ตั้งค่าที่ภาพสูงสุดได้ไว้แล้วนะครับ ภาพก็สวยงามนะฮะ โอเคครับ นี่คือ ภาพที่เราเล่นครับแล้วก็ เวลา เดินเวลาวิ่งก็โอเคครับไม่กระตุกเลยนะ ภาพสวยแล้วก็ไม่กระตุกนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือ ภาพที่เราเล่นครับ ภาพก็สวยครับเดี๋ยวผมลองไปตั้งค่า ภาพดูนะครับ คุณภาพกราฟิกครับ อันนี้คือสูงครับ เมื่อกี้ยังไม่สูงครับ อันนี้ อันเมื่อกี้เหมือนสูงธรรมดาครับ ยังไม่สูงมากครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตั้งค่าแบบสูงมากดูนะครับ คือมัน เกมมันตั้งค่าไว้นะครับว่า โทรศัพท์รุ่นนี้มันเล่นได้เท่าไหร่ ของผมก็Realme XT นี้ก็ได้ประมาณแบบสูงธรรมดานะครับ แต่ว่าผมจะลองปรับสูงมากดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะกระตุกขนาดไหนครับ ภาพก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ ระหว่าง กราฟิกสูงกับสูงมากนะ ลองไปดูการเล่นดีกว่านะ ว่ามันจะกระตุกไหมนะครับผม ดูการเหาะหอน เหาะเหิน <laughs> ดูการเหาะเหินนะครับ ไปได้ดีเลยครับ ตอนนี้ยังดีอยู่ครับ ยังไม่กระตุกนะ เราดูว่ามันจะกระตุกไหมนะครับ อันนี้ปรับภาพสูงสุดแล้วนะครับ ภาพสวยงามครับ ตอนนี้ปรับภาพสูงสุดยังไม่พบความกระตุก แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเล่นๆไปไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ โอเคครับสำหรับ ภาพก็ไม่กระตุกนะครับ ภาพก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับสำหรับ ภาพกราฟิกสูงแล้วก็สูงสุดนะครับ นี่คือเกม Blade and Soul Mobile นะครับ สำหรับ โทรศัพท์มือถือ Realme XT นะครับ สเปคก็ตามที่ ผมจะทำไว้ให้ดูนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครมี มือถือสเปคประมาณนี้ก็โอเคครับเล่นได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม